มาเดินชมธรรมชาติอีกแล้ว วันนี้วันหยุดไม่มีอะไรทำ ก็เลยออกมาเดินอยู่บ้านเหงาๆในป่าดีกว่า วันนี้ไม่มีเพื่อนมาเดินด้วย เพื่อนเขากลับเมืองไทยหมด ก็เลยมาเดินคนเดียว เดินมาเจอเห็ด เดินตั้งไกล ไม่รู้เห็ดอะไร ไม่กล้าเก็บ เนี่ย เยอะ อย่างเงี้ย เนี่ย โอ้ งาม สีม่วงมันร่วง อันนี้ยังไม่ร่วง มีความสุขมากอยู่กับธรรมชาติ ดูดอกไม้สิเนี่ย ไม่ใช่อะไร เห็นไหมดงดอกไม้ ดงดอกไม้ มีความสุขมาก ดูดิ ดงดอกไม้สวยๆ เดินคนเดียวก็ได้ นี่เชื่อดอกไม้ เห็นปะ ผีเสื้อสวยๆ ธรรมชาติ มาใกล้เหรอคะ เธอ ผีเสื้อมีแต่สีส้มเลย เยอะแยะไปหมด นะเต็มไปหมดเลยผีเสื้อสวยๆ มีหลากหลาย ชอบทั่ว ใต้ร่มไม้ คนเดียว ห่อข้าวมากินในป่า นี่ห่อข้าวเขา มีน้ำ เดี๋ยวนะจะเปิดให้ดู อันนี้อะไรนะ ต้มจับฉ่าย ซุปมะเขือ ขนมบ้าบิน และก็ผัก อันเนี้ยเห็นน้องนายคนเดินป่าชอบกิน เดี๋ยวจะลองเอามากินดูว่าอร่อยไหม มากินข้าวด้วยกัน ไม่มีใครถือกล้อง มากินข้าวกับแม่เพิ่ม เดินเหนื่อยๆพักก่อน ตั้งใจมากินข้าวในป่าเลยนะวันนี้ กินอยู่คนเดียวนี่แหละ อันนี้ต้มจับฉ่าย อุ้ย ซุปมะเขือ ผัก <laughs> เนี่ยมะเขือพวง เห็นน้องนายคนเดินป่าเขากิน ก็ลองอยากกินดูว่าอร่อยไหม มากินข้าวด้วยกัน บ้าบิน อ้าว <laughs> นี่ นั่งกินคนเดียว อุ้ย อร่อย นะ เดินมาจากทางนู้นหลังจากกินข้าวอ่ะ เดินรอบไปอีก ไกลมาก ตอนนี้เดินมาถึงถนนแล้ว ก็นี่ก็เย็นมากแล้ว เกือบจะ5 โมงเย็นแล้ว แม่เพิ่มขอ นี่เดี๋ยว เนี่ย ถนนที่จะเดินลงไป เดินลงไปตรงนี้แหละ ไปขึ้นรถไฟ เดินไปประมาณสัก5 นาทีค่ะ 5 นาทีหรือ6 นาทีนี่แหละ เดี๋ยวจะไม่ทันเวลารถไฟมันจะมีทุกชั่วโมง ทุก45 นาที ถ้าไปไม่ทันก็ต้องรออีกชั่วโมงหนึ่ง เอาละแม่เพิ่มขอจบคลิปกันแค่นี้นะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนรวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ โชคดีค่ะ